ที่มึงจะหลุดรอดไปบ้งอ่ะมึงต้องผ่านแบบพี่ใหม่ก่อนที่แบบ
เออ เออ
ใช่ป่ะ แบบอยากให้ทุกคนรู้จักไอติมแบบแบบ
อย่างนี้เลยเหรอ ผมต้องเชิญเขามาใหม่เพราะรอบที่แล้วอ่ะ
ในแบบที่
ที่เป็นไอติม
ที่เรารู้จักอ่ะเออคือมันไม่ได้คือเขาอาจจะรู้สึกว่าโอเคในอนาคตเขาอาจจะ
เออ
เติบโตทางการเมืองหรืออะไรก็แล้วแต่เนาะแต่เรารู้สึกว่าความความเป็นเขาอ่ะมันก็น่ารักอ่ะมันก็น่ารักมันก็แบบเป็นเป็นคนแบบ
อืม
เป็นคนเป็นคนแบบ หลังๆเขาบอกว่าพี่เวลาที่ผมไม่มั่นใจว่ามันมีสามไหมผมก็จะพูดว่ามันมีสองสามประเด็น
<laughs> คือระวังขนาดขนาดคำพูดเล็กๆอย่างนี้เลยเหรอ
เออ สองสามประเด็น
แล้วเขามาเล่าให้คุณฟังเหรอ
เมื่อไหร่ที่เขาเออเขาเขาค่อนข้างที่จะเป็นตัวเองเวลาคุยกับเราอ่ะเขาค่อนข้างที่จะแบบ
เออ
เขาไว้เขาก็
เออ ไม่ได้ประคองมาด
เออกับกับเราอ่ะ
เออ เออ
เหมือนเหมือนส่วนส่วนหนึ่งเขาเป็นคนเหมือนธนาธร
ส่วนหนึ่ง
เออ
ยังไงเหมือนเหมือนธนาธรในมุมไหน
รสชาติอาหาร
ร้องเพลง
ชีวิตนี้ไม่สนใจเลยว่าจะรสชาติยังไง
กินได้หมด
กินให้มันอิ่มให้มันมีชีวิตต่อ
เหมือนพระอะไรเนี่ย
คือเมื่อไหร่ก็ตามที่ถามไอติมว่าถ้าไอติมกินก่อนแล้วถามว่าอร่อยไหมจะไปซื้อบ้างที่ติมบอกว่าก็ดีนะ
เออ
ก็ได้นะอะไรอย่างเงี้ย
เออ
คิดก่อนแล้วกัน
เออ
อร่อยหมดอ่ะ
เออเข้าใจ
กินอะไรก็อร่อยหมดอ่ะ
ลิ้นจระเข้พวกเดียวผมกินได้หมด
เออคือแบบอร่อยหมดอ่ะ
ซึ่งธนาธรก็เป็นคนแบบนี้
ใช่ธนาธรเป็นคนแบบนี้กินข้าวมีคนนั่งกินข้าวหมูแดงกับเขาแล้วก็น้องเขาก็ยื่นน้ำราดให้ว่าแบบพี่อะไรเขาบอก กินเพื่ออยู่
<laughs> บอกแล้วพระพวกนี้เป็นพระ
กินเพื่ออยู่กินให้มันอร่อยบ้างเออทำงานก็หนักกินก็แค่แกะแล้วก็ราดน้ำมันจะไปกินเพื่ออยู่ทำไมแล้วก็กินบ้างกินให้มันดีๆ
แล้วร้องเพลงอ่ะ เหมือนกัน
เขาชอบนะฉันจะบอกให้ว่าเขาชอบ
ไอติมก็ชอบเหรอ
ไอติมเขาพูดเรื่องร้องเพลง
<laughs> ทำไม
มีครั้งหนึ่งฉันรู้สึกว่ามันอันตรายไอติมพูดกับ พูดกับเราอาจจะคำไม่เป๊ะนะจำไม่ค่อยได้แล้ว
เออ
ผมไม่ได้ ผมไม่ได้กลัวการร้องเพลงขนาดนั้นแล้วอะ หมายความว่าอะไรหมายความว่าต่อไปถ้าใครไอติมร้องเพลงขึ้นเลย
<laughs>
ผมไม่ได้กลัวการร้องเพลงขนาดนั้นแล้วอะเขาบอกอย่างเงี้ย
เออ
กูแบบ
เออเรียนรู้กับธนาธรไปจริงๆ
ใครควรยินดีวะ ใครควรยินดีวะ
<laughs> ยุคมืดคนใหม่มาแล้ว
ผมไม่ได้กลัวเหมือนพี่ไหมบอกอะไอติมเป็นคนที่เขามี
เออ
energy การแข่งขันสูงมาก
เออ
ไป outing กันเขาเล่นกันเขาเขาใส่แว่นเนาะช่วงนี้เขาจะใส่แว่น เล่นผู้ชายเขาจะเล่นโปโลน้ำกัน
เออ
เสร็จไอติมก็หันมาหันมาพูดกับคนที่ที่ที่เชียร์อยู่ที่ฝั่งฝากแว่นด้วยครับผมคิดว่าผมควรจะจริงจังกว่านี้
เออ <laughs>
กูปวดหัว
คือแพ้ไม่เป็นเหรอ ไม่ใช่ไม่ใช่แพ้ไม่เป็นดิเขาเรียกว่าเต็มที่เต็มที่กับทุกอย่างที่ตัวเองทำ
จริงจังเต็มที่จริงจังเออ
เออ
ไม่รู้นะอันนี้ไม่เคยถามว่าทำไมต้องขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยเออ หันมาฝากแว่น ผมคิดว่า ฝากด้วยนะครับฝากฝากหน่อยครับผมคิดว่าผมต้องจริงจังมันจริงจังกว่าที่ผมคิด เอออะไรสักอย่างอะ โอ้โห
โอ้ยปวดท้อง
ขนาดนั้นเลยนี่เขาดูอยู่แน่นอน
พี่คนบอกว่าเบียว ร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์มันไม่ได้เบียวอ่ะแต่ผมว่ามันจริงผมเข้าใจนะคนที่จริงจังกับสิ่งที่ตัวเองทำอ่ะ
หรอขนาดเล่นกับเพื่อนอะนะ
เพราะผม เออแต่นี่ก็ไม่เป็นขนาดนั้นเหมือนกันว่ะ
เล่นกับเพื่อนเนี่ยนะ
เออ เออ
เล่นบ้าง
ก็นั่นแหละเขาเล่นแล้วผมว่าเขาเล่นแล้วนะ
คุยเรื่องฟุตบอลดิคุณดูบอลปะ
ผมไม่ได้ดูบอลไง
โอ้โห
ต้องให้ไอติมมานั่งไข่
เครียดหนักกว่าเล่นโปโลน้ำอีก
<laughs> จริงเหรอซีเรียสมากเลยเหรอรอไม่ได้เลย
วันนั้นนี่ก็พูดว่าอะไรวะพูดว่าอะไรแบบว่าก็เล่นเล่นกันเออจะเครียดแบบจะพูดว่าอะไรจำไม่ได้อะจะพูดว่าอะไรจะเครียดอะไรดูบอลยังเครียดเลยเขาก็หันมาหาฉันว่า คนดูบอลอ่ะมันเครียดหมดเลยนะพี่เขาจริงจังกันหมดเลยนะเหมือนประมาณว่าแบบเอออย่าล้อเล่นกับ
ทำไมอ่ะ แล้วมันจะ กับฟุตบอล
กับฟุตบอลเขาอะไร
<laughs>
<laughs> นี่ก็เลยบอกว่าต้องเครียดขนาดนั้นเลยเหรอดูบอลก็เครียดอ่ะนี่ก็เลยหันมาว่า
ไม่แล้วเครียดแล้วมันไปช่วยให้เขาชนะได้ไหมก็ไม่ได้ไง
ไม่รู้แล้วเขาก็หันมาบอกว่า คนดูบอลน่ะไม่มีใครเขาดูเล่นๆนะ <laughs> กูก็แบบหาเลยเหรออะไรอย่างเงี้ย เนี่ยเดี๋ยวไปไป
แล้วถอดแว่นไหมตอนนั้นอะ
<laughs> เราไปอินโดนีเซียแล้วทุกคนเดี๋ยวจะ
จัดให้
เนี่ยใช่ใช่เราดูบอลเครียดมากเออสักอาจจะไม่เข้าใจอ่ะ
ผมก็ไม่เข้าใจ
เออว่ามันจะแบบ
ผมดูว่าเขาดูให้รีแลกซ์กันตอนแรกอะ
เออดูเอาสนุกไหมล่ะดูกีฬาอะไรอย่างเงี้ยเออแบบว่าคนดูบอลเขาไม่ได้ดูเล่นๆนะพี่
เออเชียร์กีฬาอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ้าวเหรอ กูก็อ้าวเหรอ โอเคโอเคก็ได้ กลับมากลับมา list เนาะกลับมา list ว่าสิ่งที่ตัวเองต้องแก้จากคำแนะนำของกรรมการมีอะไรบ้างแล้วฉันก็เปิดคอมแล้วก็แบบก็พันทำเอกสารผ่าน
เออ
Google Doc แล้วเอกสาร Google Doc ถ้าใครมีลิงก์เราทุกคนก็จะเข้ามาดูได้ใช่ไหมเออแล้วคือในขณะที่ฉันเปิดมาก็มีสิริกัญญาเข้ามาอยู่ในชีตฉันนานมากประมาณหนึ่งชั่วโมงกูก็นั่งดูแบบไม่แก้เลยนะโอ้เขาจะแบบยังไงเขาสงสัยอะไรวะ
อ่า คือเขามาดูอยู่ในนั้นแล้วมันชื่อเขาขึ้นอยู่เงี้ย
เขาดู เออเขาก็ดูอยู่เออเขาก็ดูอยู่นานอะนี่ก็เลยแบบว่าเขาสงสัยอะไรวะเขาคาใจอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ครูใหญ่เอาอะไรแล้วเอาแล้ว
กูก็ไม่แก้ด้วยนะนั่งดูจนพี่ใหม่ออกไปอะเลยแบบเริ่มทำอะมันแบบมันทำมันเออมันกูหยุดหายใจมันอึดอัดอะมันแบบ
มันกดดันเกินอ่ะ
แล้วแบบเวลาที่เราเข้าไปอะเขาจะแบบว่า ใช่เปล่า คำว่าใช่เปล่าของแกอะบางทีแกอะก็อาจจะ
ลองใจ
ไม่แกก็อาจจะใช่หรือเปล่าจริงๆ
เออ
แต่ด้วยแบบลักษณะของแกอะแล้วแบบด้วยด้วยด้วย
บุคลิก
เออบุคลิกของแกแบบใช่เปล่ากูว่าอ้าวเหี้ยตอนทำมากูก็ว่าใช่แล้วนะตอนนี้กูเริ่มไม่มั่นใจอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมก็เลยแบบว่าเฮ้ยจะบ้าตายแบบ
ชิบหายแล้ว <laughs>
หยุดหายใจอะแล้วเมื่อกี้เมื่อกี้ตอนออกมาเนี่ยก็เลยบอกว่านี่มาจากพรรคเนาะแล้วก็บอกว่าเขาบอกว่า พูดเสียงดังแล้วหัวเราะได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันจะเก่งอะไรอะไรอย่างเงี้ยนี่ก็เลยว่าจะไม่เก่งได้ยังไง คือ
คนพูดนั่นคือพี่ใหม่ใช่ไหม
เออพี่ไหมเดินมาแล้วคือแบบเข้าใจป่ะว่างบตัวเลขกับฉันน่ะเป็นเรื่องที่ห่างไกลกันมากนี่ก็คือ
โอ้โห เออ เป็น kryptonite ของลิซ่า
เอาไว้ก่อนเลยแบบค่อยพูดกันแต่ว่าพอมาเป็นสสมันหลีกเลี่ยงวาระงบประมาณไม่ได้แล้วอีกอย่างเราก็จะได้รู้ว่าเราทำได้ไหมเรามีศักยภาพพอไหมที่จะทำสิ่งนี้อะไรอย่างเงี้ยเออต้องมาเจอบททดสอบที่แบบก่อนที่
เออ อืม
ที่มึงจะหลุดรอดไปบ้งอ่ะมึงต้องผ่านแบบพี่ใหม่ก่อนที่แบบ
เออ เออ
ใช่เปล่า
<laughs> อย่างนี้เลยเหรอท่าอย่างนี้เลยเหรอ
บางทีเขาอาจจะ บางทีเขาอาจจะไม่ได้รู้เยอะกว่าเรา
อ่ะ
แต่แค่เขานั่งอย่างนี้แล้วเขาบอกใช่เปล่า จะดีหรอ ดีหรอ กูแบบดีไหมล่ะก็บอกมาตีไม่ต้องถามคิดในใจนะ ไม่ได้อยากจะแบบเออใช่เปล่า อย่างเงี้ย
คือ คือพอลิซ่าเล่าผมนึกอะไรออกอย่างหนึ่งรู้ป่ะ ผมโคตรอยากแบบไปเก็บ footage พวกนี้ไว้เลย
เออ
แล้วแบบวันหนึ่งค่อยเอามาเผยแพร่ตอนแบบ
แล้วล่ะแล้วแล้วของฉันอาจจะเสร็จแล้วมันก็คือมันจะร้อยเปอร์เซ็นต์มันก็จะเก่งเกินแล้วก็จะบอกว่า
เออ
อ้าวแล้วอันนี้อะเลขอันนี้อะ
มาจากไหน
อันนี้เออนี่เลยบอกว่าอ้าวแล้วอันนั้นนะงานวิจัยอันนั้นนะที่อ้างอันเนี้ยเลยบอกว่า ก็เลยบอกว่าโอเค มันไม่ได้ผิดเว้ยแต่ว่าเขาอาจจะแบบคือเวลาเวลาซ้อมอ่ะมันวันนี้มันคือซ้อมใหญ่เนาะมันยี่สิบนาทีมันอาจจะผ่านอะไรไปแต่เราอยู่กับข้อมูลทุกวันแล้วเราอภิปรายได้คือการถามของเขาเขาเป็นการเช็คชัวร์ว่ามึงรู้จริงๆไหมด้วย
อ่ะ เออ
แล้วก็เป็นการที่แบบว่าอ้าว เอ่อตัวอย่างนั้นล่ะที่เทียบเคียงมาเราไปพิสูจน์แล้วหรือยังไม่ใช่ว่าเอางานวิจัยมาก็จะเชื่อเขาเลยอะไรอย่างเงี้ยไปเปิดเทียบหรือยังว่ามันเป็นจริงอย่างที่งานวิจัยว่าไหมคือมันจะเป็นแบบ
เออ
เช็คแล้ว recheck เช็คแล้ว
เออ
recheck คือคนที่ทำงบประมาณน่ะกลายเป็นคนย้ำคิดย้ำทำหมด
<laughs> มันก็เป็นการที่แบบซ้อมด้วยป่ะ เพราะว่าเวลาที่ไปอยู่ในสภาจริงก็อาจจะมีการถามค้านขึ้นมาอีกอะไรอย่างเงี้ย
มันก็ใช่แต่ว่าคุณเข้าใจป่ะว่าถ้าพรรคอื่นๆอ่ะโอเคมาตรฐานของก้าวไกลมันก็จะไปพูดแบบนั้นไม่ได้เนาะคือเราจะต้องทำให้ให้ให้เรา
เออ อืม
คุณเป็นผู้อภิปรายคุณเป็นผู้นำเสนอคุณจะต้องรู้ในประเด็นนั้นจนแบบถ่องแท้มากๆอ่ะเออแล้วคือคือด้วยด้วยแนวทางเนี่ยพี่ไหมแกก็จะบอกว่าอ่ะไปเช็คอันนี้เหมือนแบบฉันทำงบหกแปดอย่างเงี้ย
จริงๆ เออ เออ
ความ ความเป๊ะของเขาเนาะ ย้อนกลับไปดูในงบหกเจ็ดสิว่ามันเท่านี้ไหมหากูต้องทำสองรอบเหรอ
<laughs>
หา
คือมันไม่ใช่แค่เอาตัวเลขโค้ดมาได้เลยเดี๋ยวมันก็ต้องมีรูทมันด้วยใช่ไหม
ไม่ คือคืออยากให้ทุกคนน่ะ ได้แบบได้รู้ขั้นตอนการทำงบประมาณมันเป็นอะไรที่แบบโอ้โหมันต่างกับไม่ไว้วางใจอ่ะไม่ไว้วางใจคุณมี
เออ อันนี้ก็โดนใหม่ไม่ไว้วางใจคุณก่อนไง